30 ตุลาคม 2565 ขอเชิญร่วมบุญใหญ่ งานกฐินวัดหนองม่วง ตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถ วัดหนองม่วง บูชากระเบื้องแผ่นละ 199 บาท เพื่อเชิดชูบูรพาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระครูสารการบริรักษ์หลวงปู่จันทร์สัตยปโชโต พระครูสิริพัฒน์ประยุทธ์ รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน เจ้าอาวาสวัดสว่างบุรพาราม ร่วมบุญใหญ่ วัดหนองม่วง ตำบลมะเขือเก่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา งานกฐิน ประจำปี 2565 30 ตุลาคม อย่าลืม
ศาสดา ท่านสอน ดับปฏิฆะตัณหานิวรณ์เป็นพรให้ จิตใจ คิดแต่ทางดี เจริญวิมุตติ จนอวิชชาริบหรี่ตัวตนขันธ์ห้าไม่มีจิตนี้มีแต่พุทธาความยินดียินร้ายสิ้นไปจากดวงจิตข้า รับเพียงกระแสเมตตากิเลสตัณหาสิ้นไป พระพุทธองค์ท่านทรงสั่งสอน เสมือนเป็นพรฉลมจิตใจ ธรรมะที่ท่านสอนมีค่าล้น สอนให้ทุกคนรู้จักอภัย เมตตาต่อกัน แบ่งปันน้ำใจ ไม่มีสิ่งใด ที่จะชนะความดี